ข้าพเจ้า นางนฤมล กะการดี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองกาประชารัฐพิทยา ผลการปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพทั้ง เก้า ข้อ หมวดที่ หนึ่ง จรรยาบรรณต่อตนเอง ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น รางวัลผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านวิชาการ การประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดสุรินทร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลผู้บริหารระดับดี ตามหลักธรรมาภิบาล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย หมวดที่สอง จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต และรับผิดชอบต่อวิชาชีพ ส่งผลให้ข้าพเจ้าเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับ โดยได้พัฒนาองค์กรให้ได้รับรางวัลต่างๆ อาทิเช่น โรงเรียนบ้านโพนครก ได้รับรางวัลพระราชทาน ประเภทก่อนประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านโนนทรายได้รับรางวัลเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านวิชาการ การประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านโนนทราย ได้รับรางวัลคุณภาพ มาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านโนนทรายได้รับรางวัลสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านโนนทรายได้รับรางวัลเกียรติบัตรดีเด่น ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทสถานศึกษาประถมขนาดเล็ก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากเขตตรวจราชการที่ สิบ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย หมวดที่สาม จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ปฏิบัติต่อนักเรียนทุกคนเสมือนลูกหลาน ให้บริการประชาชนและผู้มารับบริการอย่างเต็มใจเสมอภาค ใช้กิจกรรมแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในการให้ความช่วยเหลือเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันและทักษะชีวิต ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆ หมวดที่สี่ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ข้าพเจ้าพึงช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ร่วมประกอบวิชาชีพอย่างสร้างสรรค์ โดยส่งเสริมพัฒนาครูและผู้ใต้บังคับบัญชาให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ นางจินตนาภพบุญได้รับคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานครูขวัญศิษย์จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่ห้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางพรพิจิตราม่วงมิตร ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครูยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย หมวดที่ห้า จรรยาบรรณต่อสังคม ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนให้ความร่วมมือกับส่วนรวม และจิตอาสาต่องานสาธารณประโยชน์ดังนี้ ผลการปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่เด่นชัดที่สุด ข้อ หนึ่ง ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องมีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ ข้อนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าบรรลุความสำเร็จตามปณิธานที่ตั้งเอาไว้คือ คิดดี ทำดี ต่อตนเอง ครอบครัว องค์กรและประเทศชาติ ด้วยความถูกต้องและจริงใจ ส่งผลให้ได้การยอมรับจากผลงานต่างๆที่ปรากฏ